สวัสดีครับท่านผู้ชม แต่ก่อนผมก็ได้ยินมาว่า ภาษา Smalltalk เนี่ยนะครับ มันมากับชุดเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถเขียนโปรแกรมได้โดยที่ ไม่ต้องหยุดรันบ่อยๆนะครับ ไม่ต้องหยุดรันแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่บ่อยๆ ซึ่งแต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า มันจะมีกรณีไหนนะครับ ที่ว่าเราจะได้ ใช้การพัฒนาโปรแกรมแบบนี้นะครับ ซึ่ง เท่าที่ผมได้ผ่านประสบการณ์มานะครับ ก็เห็นอยู่ 3 กลุ่มนะครับ กรณีแรกก็คือ การที่ข้อมูลของเราเนี่ยครับโหลดนานหรือว่าประมวลผลนาน ถ้าหากว่าเราหยุดโปรแกรมไปนะครับ แล้วก็ กลับมาประมวลผลใหม่ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็เสียเวลานะครับทั้งที่บางทีเนี่ย เราแก้โปรแกรมอาจจะแค่ 2 นาทีแต่อาจจะโหลดข้อมูล 10 นาทีอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่คุ้มกัน แทนที่เราจะโหลดขึ้นมาค้างไว้เลย แล้วก็แก้โปรแกรมแล้วก็รันใหม่แก้โปรแกรมแล้วก็รันใหม่โดยที่ว่าไม่ต้องเริ่มโหลดแต่แรกนะครับ อันนี้โปรแกรมเราก็ไม่ควรจะหยุดใช่ไหมฮะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีระบบที่เป็น ที่ เหมาะกับงานนี้มากนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่า Jupyter Notebook กับ Jupyter Lab นะครับ ซึ่ง เราเนี่ยก็มักจะ เอามาเขียนโปรแกรมแบบโหลดข้อมูลชุดใหญ่ขึ้นมาเลย โดยใช้ library ชื่อ Pandas นะครับ แล้วก็โหลดข้อมูลมาค้างไว้เลย แล้วเราก็ดูข้อมูลเบื้องต้นได้ว่า แต่ละแถวเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงสัก10แถวอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเขียนโปรแกรมประมวลผลข้อมูลได้ ในเบื้องต้นอาจจะดัดแปลงข้อมูลให้มันเหมาะสมกับการประมวลผลขั้นต่อไป แล้วประมวลผลขั้นต่อไปเนี่ยครับ ก็อาจจะ ประมวลไปเลยสัก10นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แสดงกราฟออกมา แล้วถ้าเราไม่พอใจเนี่ยก็จะปรับแต่งอะไรไปได้เรื่อยๆ สรุปก็คือว่าเราไม่ต้องมา เริ่มรันโปรแกรมใหม่แต่แรกนะครับ ซึ่งเสียเวลาเราก็โหลดข้อมูลขึ้นมาค้างไว้ได้เลย หรือว่าข้อมูลที่ บางครั้งเนี่ยเราประมวลผลไปแล้วนะครับ ก็จะค้างใน memory อยู่ นะฮะ ส่วนกรณีที่2นะครับก็จะเกี่ยวกับส่วนติดต่อกับผู้ใช้หรือการเขียนเกมการเขียนเว็บต่างๆนะครับ บางทีเนี่ยกว่าเราจะลองเขียนดูว่าโปรแกรมของเราเนี่ยมันรันถูกต้องหรือเปล่านะครับ เราอาจจะต้อง ลองกดไปกดมานะครับ อาจจะกรอกข้อมูลไปสัก 2-3 ช่อง กดคลิกอีกสัก 2-3 ที 4 ที 5 ที นะฮะ แล้วเราก็เห็นว่าอ้าวโปรแกรมเรารันผิดนี่เราอยากไปแก้โค้ดนะครับ ถ้าเราหยุดรันโปรแกรมไปเราก็ต้องเปิดกลับมากรอกเหมือนเดิมใหม่นะครับ แล้วก็ คลิกเหมือนเดิมใหม่ แล้วก็ดูว่าอ้าวมันใช้ได้หรือยังนะครับ บางทีเราอาจจะทำอย่างเงี้ยอยู่เป็น 5 รอบ 10 รอบเลย ไม่คุ้มกับเสียเวลานะครับ หรือว่าถ้าเราต้องมาทำสคริปต์หรือมาทำบอทงานพวกนี้ซ้ำๆนะครับ มันก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องมาเสียเวลากับสคริปต์กับบอทอีกนะครับ ซึ่ง ระบบที่มีอยู่แล้วก็คือพวก ClojureScript หรือ ELM นะครับ มันก็จะมากับ ระบบที่เรียกว่า Hot Reload นะครับ ซึ่งเวลาเราแก้อะไรไปเนี่ย มันก็จะ reload ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่เราแก้ไปเนี่ยก็จะมีผลในนั้นเลย แต่ว่าสถานะของโปรแกรมหรือว่าหน้าจอที่เราทำงานอยู่เนี้ยยังเหมือนเดิมนะครับทำให้เราสามารถทดสอบฟังก์ชัน ตอนนั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาทำ step ซ้ำๆแบบที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็กรณีที่3นะครับก็คือ เวลาเราเขียนโปรแกรมไปครับ บางทีเราก็อยากจะทดสอบฟังก์ชัน หรือส่วนย่อยกว่าฟังก์ชันอีกก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เราอาจจะทำเป็น test case เลยก็ได้ หรือว่าอาจจะแค่แสดงผลออกมาดูนะครับ ว่าทำงานถูกหรือเปล่า หรือว่ามีข้อมูลหรือมีตัวแปรนะครับ ที่เราไปแก้ไว้เนี่ยแล้วได้ผลเป็นยังไงเนี่ยเราก็สามารถปริ้นออกมาดูได้ตอนนั้นเลยนะครับ ถ้าเราใช้ระบบที่ว่าไม่ต้องหยุดรันโปรแกรมเนี่ยครับ บางทีก็อาจจะเห็นว่ามันคล้ายๆ debugger ก็ได้นะครับ เพราะว่า debugger เนี่ยมันก็ดูได้ว่าก่อนที่ข้อมูลจะเข้าไปในฟังก์ชันนี้หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็พอรันเสร็จแล้วข้อมูลในตัวแปรนี่หน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าสิ่งที่เราทำการเขียนโปรแกรมโดยที่ไม่ต้องหยุดเนี่ยนะครับ มันก็จะดีที่ว่าเราเนี่ยสามารถแก้โปรแกรมได้เลยครับ ไม่ใช่เฉพาะว่า set breakpoint หรือว่ารันไปที step ทีละ step นะครับ ระบบที่แก้โค้ดไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องหยุดรันใหม่แต่ต้น หยุดรันแล้วก็ไปเริ่มใหม่แต่ต้นนะครับ นอกจาก Smalltalk แล้วเนี่ย ผมก็ได้ยินมาว่า Interlisp ก็ทำได้นะครับ อาจจะตั้งแต่ยุค 70 แล้ว แต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมเห็นแล้วว่า Editor ของมันในยุค 80 เนี่ยครับ ก็ทำงานร่วมกับ REPL หรือที่ย่อมาจาก Read Eval Print Loop ได้แล้วนะครับ การที่จะทำงานแบบว่าไม่หยุดนะครับ โปรแกรมรันไปเรื่อยๆ แล้วก็ค้างอยู่ในความจำได้เนี่ย เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า REPL นะครับ ซึ่ง REPL ของ Python เนี่ยก็คือโปรแกรมที่เราเปิดมาแต่แรกนะครับ เราสั่งคำสั่ง Python ไปมันก็จะเปิด REPL ให้เลย มันก็จะรอรับคำสั่งไปประมวลผล แล้วก็แสดงออกมาแล้วก็วนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่า REPL ของ Python อีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมก็คือ IPython ซึ่งเรามักจะใช้กับ Jupyter Notebook กับ Jupyter Lab นะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้มารันทีละคำสั่งนะครับ ไม่ได้ไปรอมัน read ทีละคำสั่ง ใน Jupyter Notebook หรือ Jupyter Lab เนี่ยเราใส่ code block ได้เลยคำสั่งข้อหนึ่งอาจจะมีฟังก์ชันอะไรอยู่นั้นก็ได้นะครับแต่ว่าจากที่ผมใช้ IPython มานะครับ ผมก็เพราะว่ามีข้อจำกัดเหมือนกัน ผมอยากจะทำเว็บอย่างเงี้ยครับ ผมไปเปิด Uvicorn เพื่อที่เรียกเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็ปรากฏว่าเรียกไม่ได้นะครับ REPL กับ Editor ที่มันต่อกันนะครับ แต่ไม่ใช่ลักษณะที่เป็นเว็บแบบ Jupyter ก็มี Emacs นะครับชัดเจนมาก เราสามารถเขียน Emacs Lisp เนี่ยเพื่อที่จะแก้โค้ดของ Emacs เองนะครับ ในขณะที่ Emacs เนี่ยก็ยังรันอยู่นะครับ โดยที่ไม่ต้องหยุดเลย หรือว่าไม่ต้อง reload ไม่ต้อง restart อะไรเลยนะครับ คือแก้ไปได้เดี๋ยวนั้นเลยนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ย REPL ของภาษาอื่นนะครับ เช่น Python Clojure เนี่ย มันก็เอามาต่อกับ Emacs ได้ ก็ใช้กับเสมือนกับว่าเราพัฒนาโปรแกรม Emacs บน Emacs Lisp นะครับ แต่ว่าเราก็เปลี่ยนมาเป็นภาษา Python เปลี่ยนเป็นภาษา Clojure เพื่อที่จะไปทำโปรแกรมต่างๆของเรานะครับทำเว็บทำอะไรเป็นต้นนะครับ ใจนะครับผมก็ลองรันพวกเว็บเซิร์ฟเวอร์ของ Clojure ดูเนี่ยจาก REPL นะครับใน Emacs นะครับ ก็ปรากฏว่าใช้งานได้ดีเลยฮะ แล้วก็ นอกจาก Emacs นะครับ ตัวอื่นก็ทำได้คล้ายๆกันนะครับ อย่างเช่น VS Code IntelliJ IDEA นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่ได้จะเป็นการไป edit VS Code เองแต่เป็นการที่ VS Code ไปต่อกับ Clojure VS Code ไปต่อกับ Python อย่างนี้นะครับ หรือว่า IntelliJ IDEA ไปต่อกับ Python ไปต่อกับ Clojure ก็ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมประทับใจภาษาพวก Clojure และ Lisp นะครับ ก็คือว่าเราเลือกส่วนของย่อยของโปรแกรมที่จะรันได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีวงเล็บครอบอยู่แล้วนะฮะ เราก็ไปเลือกเลยว่าจะรันสิ่งที่อยู่ในวงเล็บไหนนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้วงเล็บก็ได้นะครับ เราก็สามารถลากได้เองครับว่าไปป้ายได้เองเลยว่าอยากได้โค้ดส่วนไหนที่จะไปรันในโปรแกรมย่อย ถ้าเกิดว่าเราต้องการแค่นั้นนะครับ Julia ก็เป็นทางออกที่ดีทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าหน้าตาของภาษาเนี่ยก็เป็นหน้าตาที่เราคุ้นเคยกว่าพวก Lisp นะครับ แล้วก็การทำงานเว็บเรียกใช้งานเว็บเซิร์ฟเวอร์จาก REPL เนี่ยก็ทำได้แนบเนียนเลยนะครับ ก็เหมือนออกแบบมาให้เน้นใช้ REPL เหมือนกันนะครับ เทียบกับ Python แล้วก็ Python ตอนนี้ก็อาจจะยังเรียกเว็บเซิร์ฟเวอร์จาก REPL ไม่ค่อยสะดวกนักนะครับ อาจจะเรียกได้บางแบบ แต่ว่าที่ผมลองเนี่ย Uvicorn ก็ไม่ได้แล้วแบบนึง ก็คือสรุปเลยนะครับว่าการเขียนโปรแกรมแบบไม่ต้องรันใหม่นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถทดลองรันโปรแกรมนะครับ แล้วก็แก้ไขไปโดยที่รอบการพัฒนาเนี่ยรอบการแก้ไขทดลองของเราเนี่ยมันสั้นลงนะครับ โปรแกรมเราก็เสร็จเร็วขึ้นนะครับ ว่ากันง่ายๆ แล้วก็ใช้ได้ดีกับข้อมูลที่มีการโหลดโปรแกรมนานๆนะครับ แล้วก็มีส่วนของผู้ใช้ที่เราต้องเวลาจะทดลองแก้ไขหรือว่าทดลองรันโปรแกรมเนี่ยอาจจะมีหลายขั้นหลายตอนนะครับ หน้าตาเว็บอาจจะคลิกไปหลายหน้ากรอกหลายอย่างก็จะทดลองได้นะครับ อันนี้ก็เหมาะนะฮะแล้วหรือว่าโปรแกรมทั่วๆไปเนี่ยครับที่เราต้องการลองรันโปรแกรมย่อยดูเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ อย่างรวดเร็วเลย แล้วก็ดูได้ด้วยว่าสิ่งที่เข้ามาในโปรแกรมย่อยของเราเนี่ยมันข้อมูลในหน้าตาเป็นยังไงนะครับต้องควรจะมีเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับ ถึงมันจะทำการรันโปรแกรมไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องมาหยุดแล้วเริ่มใหม่ได้ก็คืออย่างน้อยเนี่ยควรจะมี REPL นะครับ แล้วก็ Editor ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกันได้นะฮะ นอกจากนั้นพวก Library ต่างๆเนี่ยมันก็ควรจะทำงานกับ REPL ได้นะครับ สมมติว่าเราจะเขียนเว็บเนี่ยครับ เราก็ควรจะมีเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ทำงานกับ REPL ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ อันนี้อาจจะเป็นของแค่ของแถมนะครับ ถ้าเกิดว่าภาษาที่เราเลือกมานะครับ มันเหมาะสมนะครับ อย่างเช่น Lisp เนี่ย แล้วก็หรือว่า Clojure นะครับ เราสามารถเลือกส่วนของโปรแกรมย่อยที่จะรันได้ง่ายครับ ก็อะไรจะฝากถึงผมหรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถเขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ